สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนในปฏิบัติการรายวิชาอาหารท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นปฏิบัติการครั้งแรก ของ ที่ครูจะสอนพวกเราก็คือ เอ่อการทำขนมขนมเจาะหูซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่พวกเราเนี่ย รู้จักกันมานานแล้วนะคะ ขนมเจาะหูเนี่ยเป็นอาหาร ใช้ในงานประเพณีเดือนสิบทำบุญวันศาสตร์นะคะ นะคะนอกจากนั้นก็สามารถเอามา ทำเป็นขนมของหวานทานเล่น หรือเอาไปใช้ในเทศกาล วันทำบุญของพี่น้องชาวมุสลิมก็ได้นะคะสำหรับส่วนผสมของนะคะขนมเจาะหูเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะคะก็มี อันแรกก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งข้าวเจ้าแป้งหมี่ก็คือหรือแป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลโตนดนะคะน้ำตาลโตนดแต่สำหรับบางบางคนก็ไม่ใส่แต่ว่าสูตรนี้ก็ใส่น้ำตาลโตนดด้วยนะคะ น้ำจืดบริสุทธิ์น้ำสะอาดนะคะแล้วก็เกลือเพื่อ เพิ่มความกลมกล่อมให้กับ ขนมเจาะหูนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย นะคะส่วนผสมต่างๆนี้เป็นส่วนผสมหลักที่ใช้ในการทำขนมเจาะหูค่ะ ครับค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะก็คือ เราจะมาผสมแป้งเพื่อที่จะทำการ ผสมส่วนของ ขนมแป้งขนมเจาะหูโดยการใช้ แป้งข้าวเจ้า นะคะ จำนวน จริงๆสูตรก็คือหนึ่งสูตรเนี่ยก็คือหนึ่งกิโลกรัมแต่ว่าในที่นี้เป็นการสาธิตอาจารย์เอามาแค่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นก็เอาแป้งอีกแป้งหนึ่งก็คือ แป้งหมี่ค่ะ เอามารวมกับส่วนผสมแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ตามสูตรที่ให้พวกเราไปนะคะ เอามาทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะหลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำตาล น้ำตาลในที่นี้ก็คือจะจะเป็นน้ำตาลเหลวนะคะ น้ำตาลทรายน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บเนี่ยเราต้องมากวนให้เข้ากันผสมให้เข้ากัน แล้วเอามา เทลงใส่กวนคลุกเคล้ากับแป้งที่เรากวนครั้งที่ผสมครั้งแรก นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะตามลำดับ จริงๆสูตรนี้นะคะดัดแปลงมาจากสูตรเดิมก็คือสูตรหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำตาลหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมเช่นเดียวกันแต่อาจารย์เอามาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองก็คือ สูตรแป้งหนึ่งร้อยกรัมค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาส่วนผสมต่างๆที่เราชั่งมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทั้งเกลือทั้งส่วนผสมต่างๆมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันนะคะ สุดท้ายเราก็กวนไปเรื่อยๆแล้วก็เอาน้ำ ที่เป็นส่วนผสมเนี่ยมารวมเทคลุกเคล้ากับน้ำตาลที่ มันค้างอยู่ในถ้วยนะคะมาให้มัน รวมตัวกันนะคะ สำหรับนักศึกษาที่สนใจอยากจะทำ คนที่มีความชำนาญอยู่แล้วอาจจะใส่พวกฮาหรือว่าส่วนผสมอื่นก็ได้แต่ส่วนใหญ่ขนมเจาะหูนี่ก็จะใส่ฮาเป็นหลักค่ะ เพิ่มความน่ากินหรือความ อร่อยอร่อยค่ะ เนี่ยครูก็เริ่มมีการเติมน้ำที่ชั่งไปตะเกียมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ได้พอดีเลยนะจะมีผู้ช่วยก็คือนักศึกษาพวกเรานี่แหละมาช่วยครูในวันนี้นะคะ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นส่วนผสมนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะก็คือ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แต่ค่อนข้างเปียกไปนิดนึงนะคะ จริงๆพวกนี้พอเรากวนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ย เราต้องมีการหมักแป้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะแล้วก็เอาไปทอดในวันรุ่งขึ้นนะคะ ซึ่งครูได้ทำตัวอย่าง ทำตัวอย่างมาให้พวกเราแล้วนะคะทางนี้นะคะ หลังจากกวนผสมได้ที่แล้วนะคะ ดังภาพเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาแป้งเนี่ยมาทำการ บ่มหรือว่าตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง นะคะเพื่อให้ยีสต์มันเกิดการเจริญเติบโตแล้วก็มีการหมักเกิดขึ้นนะทำให้ แป้งเนี่ย มีความนุ่มในช่วงการทอดเนี่ยนะคะตั้งไว้บ่มไว้ประมาณแปดชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากเราผสมแป้งให้ได้ที่แล้วนะคะเราก็ทีนี้เราก็จะมาทำวงรีของขนมเจาะหูนะคะโดยมีขั้นตอนที่ที่มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการทำนะคะ ก็จะมีใบตองนะคะใบตองเราจะตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีน้ำมันมาคลุกเพื่อสะดวกในการทำขนมเจาะเจาะเอ่อเจาะรูนะคะ สิ่งที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันที่เราใช้มาทอดนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการที่ที่จะทอด ก็คือ กระชอนและก็ไม้ไม้ไผ่เราใช้ไม้ไผ่มาเขี่ยนะคะเขี่ย ซึ่งจะได้เห็นจากขบวนการตอนที่จะทำนะคะ ซึ่งต่อไปนี้เราจะสาธิตการทำเจาะหูขนมเจาะหูที่ ที่ใช้ใบตองเนี่ยนะคะ โดย โดยที่เอาน้ำมันมาคลุกที่ใบตองนะคะแล้วเราก็ ทำการ บีบ ปั้นปั้นตัวเนื้อแป้งที่ผสมแล้วเนี่ยให้มีลักษณะกลมแล้วก็ ขยี้ให้แบนนะคะแล้วก็เราทำการเจาะ เจาะ เจาะโดยการใช้นิ้วมือนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ทอดในน้ำมันที่กำลังร้อนนะน้ำมันที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือน้ำมันปาล์มค่ะ อ่าทอดลงไปเลยค่ะระหว่างนี้เราก็ทำกันเลยนะคะก็คือ ส่วนผสมที่ก็ปั้นเป็นลูกกลมแล้วก็มา มัวไอปั้นเป็น ยีเป็นรวงรีแล้วก็ทำการทอดเลยนะคะ ซึ่งจะมีการระหว่างนั้นก็จะมีการ จี้เขี่ยไปในตัวนะคะจะมี แล้วก็พยายามเรื่องดูไฟด้วยอย่าให้ไฟมัน แรงเกินไปมันจะทำให้ขนมไหม้นะคะสังเกตดูนะคะการทอดเนี่ยก็ถ้าขนมสุกเนี่ยมันจะลอยขึ้นมานะคะ นะก็ต้องใช้ต้องต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะคะในการทอดขนมเจาะหูเนี่ยมันต้อง เอ่อมันความร้อนแล้วก็มือก็ต้องทำสัมพันธ์กันทำคนเดียวก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ ก็ต้องช่วยกันสักหน่อยหนึ่งนะคะได้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันนะคะ เออเขย่าไปอย่างนั้นแล้วมันจะไวนะคะ ต่อไปเนี่ยน่าจะมีเครื่อง หยอดขนมเจาะหูนะอนาคตเนี่ย มันจะได้ จริงๆอ่ะขนมเจาะหูเหมือนกับโดนัทจิ๋วนะคะโดนัทที่มีขนาดเล็กนะคะก็เลย ค่อนข้างจะ หนึ่งต้องมีการทำขนมเจาะหูต้องใช้ทักษะแล้วก็ มีแรงงานด้วยนะคะแล้วก็ไฟอย่าให้ร้อนกันไปลดไฟหน่อยค่ะ นะคะ ลดไฟหน่อยลูกลดไฟหน่อย อืม อืมได้เลยนั้นได้แล้วได้แล้ว ซึ่งการทำขนมขนมเจาะหูนี้นะคะ จะต้อง จะต้องมีทักษะนะคะแล้วก็ประสบการณ์นิดนึงนะคะ ก็ พวกเราสามารถ ฝึกได้อาจจะ ฝึกทดลองทำบางคนอาจจะแรกๆอาจจะไม่คล่องตัวแต่ตอนหลังถ้าเราทำมีการฝึกบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ ขนมเจาะหูนี่มี มีลักษณะรูปสวยงามนะคะมันขึ้นอยู่กับอยู่ที่การฝึกถามว่าเราทำทีเดียวแล้วก็สวยเลยมันก็ยากเหมือนอยู่เหมือนกันนะคะมันต้อง ส่วนหนึ่งอาจจะทำทุกวันหรือว่ามีการฝึก เรียนรู้กันไปอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิถีคนโบราณที่เขา ทำกันมาตั้งแต่โบราณแล้วแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถ้าใครนำอาชีพตรงนี้ไปทำอาชีพเสริมก็ เป็นรายรายได้ที่ดีอยู่พอสมควรนะคะ เมื่อเราทำการทอดเสร็จแล้วนะคะ ปรากฏได้ผลออกมาประมาณนี้นะคะก็คือ จะมีสีน้ำตาลเข้มนะคะนี่พูดถึงก็ที่ใช้น้ำมันก็ไม่ได้ร้อนมากมายแต่ว่าเทคนิคในการทอดนะคะก็คือตอนเราทอดเนี่ยอย่าให้มีเศษแป้งอะไรที่มันดำๆเพราะเราต้องรีบตักออกถ้ามันมีเศษแป้งที่ ที่กระทะดำๆติดอยู่เนี่ยมันจะทำให้ขนมนี้ไหม้แล้วก็มันไม่สวยงามนะคะซึ่งการทอดเนี่ยเราก็จะ ต้องต้องดูว่า ขนมนั้นมันลอยขึ้นหรือยังถ้าลอยนี่แสดงว่าสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหักให้พวกเราดูนะคะว่านี่ก็คือขนมสุกแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าดูแล้วจากเนื้อสัมผัสก็จะมีความกรอบนะคะมีความกรอบสามารถ ทำได้ทานได้แต่ ลักษณะรูปลักษณ์ของขนมเจาหูนี้ไม่ได้สวยงามมากมายก็พูดถึงก็คือครูก็ไม่ได้ทำอยู่ทุกวันแต่ว่าถามว่าถ้าเราได้มีการฝึกฝนน่ะ พวกเราก็สามารถไปทำได้ ซึ่ง การที่เราทอดเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาใส่กระดาษใส่ กระชอนนะคะแล้วก็มาวางที่กระดาษซับน้ำมันเพื่อที่จะ ให้ มีการซับน้ำมันเกิดขึ้นนะคะส่วนเราจะไปขายหรือไปจำหน่ายเราก็จะไปเก็บไว้ส่วนใหญ่ก็เก็บในภาชนะ มันภาชนะถุงจีบนะคะแล้วก็จะมีกระดาษกระดาษซับมันเนี่ยอย่างเนี้ยนะหุ้มอีกทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ที่ครูสอบถามมาจากการจากงานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยเก็บได้ไม่เกินเจ็ดวันนะคะเพราะว่ามันจะพวกนี้มันจะมี น้ำมันสูงนะคะแล้วก็จะมีโอกาสที่ทำให้มี มีกลิ่นหืนนะคะดังนั้นก็ต้อง เก็บในสภาพที่ ที่มันไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ ปิดภาชนะให้สนิทก็อยู่อยู่ที่ถุงที่เราบรรจุด้วยนะคะว่า มีอากาศเข้าได้ไหมนะคะ ซึ่ง ขนมเจาหูนี้ส่วนใหญ่ก็ ถ้าทำมืออาชีพจริงๆก็จะทำลูกเล็กกว่านี้นะคะอันนี้คือทำเพื่อการศึกษาเพื่อการทดลองสำหรับพวกเราที่จะไปทำเป็นอาชีพจริงๆอ่ะเราก็สามารถทำได้แต่เราต้องมีการฝึกอยู่บ่อยครั้ง ไม่ได้ยากนะคะทำได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น วัตถุประสงค์ ที่ครูอยากให้พวกเราเนี่ยได้ทำ ขนมเจาหูได้เป็นนะแต่ว่าถามว่าเป็นอาชีพ ที่จะเป็นอาชีพในคราวต่อไปเราจะต้องมีการฝึกมีสะสมประสบการณ์มีการทำบ่อยๆแล้วเราจะเก่งขึ้น นะคะ สำหรับไอ้การทำขนม ขั้นตอนการทำขนมเจาหูก็คงจะมีแค่นี้นะคะในวันนี้ก็สวัสดีค่ะ